มาดูวิธีเย็บเกล็ดทรงนะคะ เกล็ดทรงเสื้อชิ้นหน้า เป็นแบบนี้นะคะ จะใช้ด้านที่อยู่ด้านข้างขึ้นด้านบนและปักเข็มหมุดนะคะ ตรงกลางหน้าเราจะอยู่ด้านล่างนะคะ เพื่อที่เราเวลาเราเย็บมันจะได้โค้งตรงจุดยอดอกได้สวยงามนะตรงที่เป็นยอดอกตรงเนี้ยมันจะได้สวยๆ เส้นโค้งจะได้สวยๆ เส้นคัตติ้งจะได้สวยๆค่ะ ปักเข็มหมุดทีๆเลยนะคะ หรือจะเนาก็ได้นะคะแต่ว่าก้อยไม่เนาเนาะ ถ้าเนาทุกอย่างเลยแล้วเราจะ ติดกับการเนา บางอย่างเราจะใช้เข็มหมุดปัก แล้วก็เวลาเย็บเราก็พยายามถอดให้มันทันนะคะ งานเราจะได้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าเราเนาทุกอย่างเวลาทำงานอ่ะมันจะช้า เราต้องการ speed งานด้วยค่ะ ตรงจุดสำคัญก็คือตรงเกล็ดทรง ตรงยอดอกตรงนี้มันจะเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ เนี่ยตรงนี้สำคัญ ถ้าเกิดเราเย็บไม่สวยเป็นกระปุ่มกระป่ำเวลาเราใส่เสื้อลูกค้าใส่เสื้อตรง cutting ทรงจะไม่สวยนะคะ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ เวลาต่อ คัดเส้นของเส้น cutting ของทรงเสื้อทรงเกล็ดเสื้อนะคะ ตรงยอดอก เนี่ย ตรงไหนที่เขาตรึงนะคะ คลิปนะใช้แป้งไกลคลิป ปล่อยได้ให้ถี่นะคะ อย่าปรับได้ห่างนะ ปรับได้ให้ถี่นะคะ ตรงนี้สำคัญมาก ทรงเสื้อจะได้สวยๆ ตรงคัตติ้ง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ที่เรารอยต่อตรงจุดนี้ตรงยอดอกนะคะ จะได้สวยๆ โค้งยอดอก ประมาณนี้ค่ะ